อ่ะกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องครับ ครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่อง แต่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลและก็อาจารย์แหล่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้ ตามรูปแบบแนวทางของแม่บัวครับพี่น้อง FC ทุกท่าน แม่บัว งวดที่ผ่านมา ให้ตัวใดก็แอดบอกไม่ก็งวดว่าหันเพิ่นให้จังสี่พี่น้องเพิ่นให้60 70 80หลักอะสามตัวมันจะเป็น170 180และ160งวดที่ผ่านมาเนาะ ก็พลาดไปครับพี่น้อง FC วันนี้แนวทางแม่บัวมันเข้ามาหลายงวดแล้วเด้พี่น้องเข้ามาหลายงวดแล้ว เข้ามา ก็ หลายงวดแล้วพี่น้อง สี่งวด มันสี่เด้พี่น้องแต่ว่าแอดเองสัมผัสเนี่ยก็ได้สี่งวดแล้วเด้ สี่งวดวันนี้ ว่าหน้านั่นอีก เข้ามาอีกโดนเติบแล้วเด้พี่น้อง เดินย่างมาแล้วว่าต่อพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางของแม่บัว เดินย่างมาแล้วพี่น้อง เป็นงวดบางหันก็เลยสะดุดหน่อยหนึ่ง แต่ว่าถ้าพี่น้อง FC ทุกท่าน ถ้าจะได้หยุดพักแล้วจักงวดหนึ่ง งวดนี้มาลุ้นกันว่ารูปแบบแนวทางสิเดินดีขึ้นเราบ่ครับพี่น้อง FC เพราะว่าแนวทางมันจะ เดินยาวๆมาก็ให้พักในจังหวัดสองงวดจังซี่นะพี่น้องแต่ว่าพักไปแล้วหนึ่งงวด งวดนี้มาลุ้นกันว่ารูปแบบแนวทางของแม่บัว สิออกมาลักษณะได้ไหนครับพี่น้องแฟนคลับ วันนี้ สิโทรหาพี่น้องหาแม่บัวพี่น้อง โทรหาแม่บัว ว่าเพิ่นกำลังสร้างพี่น้องแม่บัวเพิ่นกำลังสร้างไอ้ <coughs> ศาลาใหญ่พี่น้อง ในหมู่บ้านเพิ่นนั่นล่ะ แล้วก็แนวทางก็ได้มาจากภูมิวัดภูมิว่านั่นล่ะพี่น้อง FC ภูมิสถาน ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันเก่าโบราณนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอามา เป็นสะพานบุญให้พี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง ได้ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ 16 ตุลาคม 2567 ไปบอกไปจ่ายกันแม่บัวครับพี่น้อง FC ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝาก กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาน้ำพี่น้องเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางทีมงานครับไปเราไปจ่ายกันแม่บัวครับ โทรหาแม่บัวกันพี่น้อง โทรสอบถามแม่บัวกันเบิ่งว่าแนวทางวันนี้เป็นจังไดจังได
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่บัวครับพี่น้อง FC สวัสดีแม่บัวครับพี่น้องครับ
จ้าสวัสดีจ้า เป็นจังได้ท่านปืนไปเนาะ
โอ้ยมันมาเป็นนั่นแม่บัว มันเดินย่างมาแล้ว FC เขาก็ใจอยู่เด้
จ้า
เพราะว่ามันเดินเนี่ยมากันหลายวันแล้วเนาะ
แม่นมันก็เดินมาหลายงวดแล้วเนาะเก้างวด10งวดแล้ว
แม่น ก็ให้มันพักแม่จักรอบถึงตัวเนาะ
เออแต่ปกติคันหลุดแล้วงวดหลังมาเข้าได้ล่ะ
แม่นแม่นผมก็บอกผมก็ว่าสั่นล่ะแม่บัว
อืม
ทำแนวทางมันได้พักเลยเนาะ ถ้าแนวทางได้พักแล้วกลับมาจังไดก็ต้องเดินนะ
ต้องเดินต้องเดินต้องถือรางวัลนี่ไง
<laughs> ฝันดีบ่แม่บัว
เอาฝันดีได้อล่ะผู้ใดก็ว่าฝันดีคืองวดว่าหันกับฝันดี
ครับ
คืออยู่ดอก
ว่านี่ติ
อืม
เลขในแม่ทางแม่บัวบ่หลายตัวจักเทื่อเด้อพี่น้องบ่เคยหลายตัวจักเทื่อ
จ้าบ่หลายตัวดอกจ้าบ่หลายตัว
เรา FC เขาจะถามหาหลายเนาะแนวทางบ่หลายตัว แล้วก็
จ้า
แม่นนำเด้ ว่าต้องหันกันหรือว่าพักไปเนาะจังหวัดเลยเนาะ
จ้าเจ้ามีแห้งนั่งนั่งเจ้ามีแห้งก่อน
ครับ วันนี้ได้ตัวไหนเนี่ยแม่บัว
ได้26 27 29
26 27 29
ได้28นี่ความผู้ใดอยากได้ก็เอาเด้อ
เอ้า พูด28เนี่ยบ่มักบ่เลยมันเป็นตัวเก่าไปบัวหรือจังได
มัน28มันบ่เข้าหลัก
อ๋อ มันบ่เข้า
เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นมีปริศนาเพิ่นมีปริศนามาบอก
อืม
เพิ่นว่าสองกอว่าซั่น
สองกอ
เออสองกอกะ29นั่นล่ะแต่เพิ่นบอกตรงบ่ได้นะเพิ่นบอกตรงบ่ได้ก็สองกอกะ29ก็ว่าซั่นก็99แหละ
อ๋อ สองกอ กล้วยสองกอบ่หรือเพิ่นว่าสองกอซื่อๆแม่บัว
สองกอซื่อๆปฏิไปว่าจิ้มท้ายว่าจังได๋ก็เก้าเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ อืม
ให้บ้านนี่เจ้า
กำลังสร้างศาลาบ่แม่บัว
กำลังสร้างศาลาจ้า
อ๋อ หา FC ช่วงหา FC หมานเนาะ
เอานี่ใส่จักบาทนะ
หาโชควันนี้หาโชคหาหมานพี่น้อง FC ทุกท่าน ผู้ใดสิร่วมบุญสร้างศาลา
ลองนำเบิ่งเบิ่งลองนำเบิ่งเบิ่ง
สองสองหยังก็แม่บัว
มี26 27 29
เดี๋ยวสิลง28ให้พร้อมหาพี่น้อง FC มักเนาะแค่สี่คู่นะ
เออเอา 28 นำได้ลิผลมัน
ครับเพิ่นสิถิ่มมันไว้กลางๆกันจังได๋เนาะแม่บัวเนาะ
จ้าแม่นอยู่ลิผลมันก็สิกินไปกะสงสารมัน
ครับ อ่ะขอบคุณแม่บัวครับพี่น้องรบกวนเวลาแม่บัวเป็นกำลังเฮ็ดหยังกันอยู่
จ้าจ้าเอาเอาเท่านี้ล่ะจ้า
ครับ ครับแม่บัวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งอัดคลิปอยู่พอดี
อ่ะพี่น้อง FC ทุกท่าน รูปแบบแนวทางแม่บัวพี่น้อง เลขว่าหลายตัวได้อพี่น้อง FC เลขสี่คู่ขอรอคือเก่า FC ก็ได้ฟังไปพร้อมๆกันแล้วล่ะครับรูปแบบแนวทางก็จะเป็น27เอ้ย26 27 28 29เอาไงว่า28เนี่ยเพิ่นว่าผู้ใดมักอาจจะเอานำเด้อเพิ่นว่าเพราะว่าปกติเลขแล้วเลขเพิ่นน่ะจะสามคู่นะพี่น้องเพิ่นจะให้แนวทางมาจะละสามคู่แต่ว่ามื้อนี้ก็หรือว่าผู้ใดสิเป็นว่ามาเลขตัวเก่าบ่หรือจังไดเด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึงเดี๋ยวแอดจะเขียนให้เบิ่งพี่น้อง FC ทุกท่านฝากไปเป็นแนวทางครับพี่น้องแนวทางก็ถ้ามันได้พักแล้วหายใจในจักหน้อยก็สิกลับมาเดินดีอยู่บ่จักพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะก็ตามแล้วพี่น้อง FC ทุกท่านมันเดี๋ยวพักเดี๋ยวถ้าพี่น้องเดี๋ยวเป็นมันโอ้ยบ่ได้เตรียมอิหยังเลยพี่น้องขึ้นมาด่วนๆเลยจนยามมื้อเช้าทั้งมื้อนี้มีอันนั้นนำเด้อพี่น้องมื้อนี้มีตำลาวเจ๊เอี้ยงด้วยนะพี่น้อง FC แอดเองก็เลยได้ลงแนวทางของแม่บัวให้แฟนคลับแฟนช่องก่อนเพราะว่าช่วงบ่ายๆก็สิตามแนวทางตำลาวเจ๊เอี้ยงนะพี่น้อง FC มื้อนี้สำหรับแม่บัวพี่น้อง FC ก็ถามหาหลายหลายพี่น้อง FC เพิ่นเขาเจ้ายังถามหาเราอยู่พี่น้องเพราะเขาก็หลุดงวดเดียวแม่บัวพี่น้องแม่บัวงวดวันที่16ตุลา67รูปแบบแนวทางก็จะเป็น26 27เอา28ไว้นำนะพี่น้องคลิปโดนมันคือละวานนั่นแหละ28และ29พี่น้อง FC สี่คู่โคโลคือเก่า <laughs> เลขแล้วว่าหลายตัวพี่น้องเดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางว่าผู้ใดมัก FC ท่านใดมักชอบเอาลองไปพิจารณาเอาแอดเองก็เป็นสื่อกลางให้ FC ลองไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 66 ตุลาคม 2567แล้วก็บ๊ายบายก็จะลงแนวทางของเจ๊เอี้ยงมื้อแลงเพิ่นสิตำลาวสู่กินครับพี่น้องงวดบางหันก็บ่เผ็ดปานใดเพราะว่ามันเข้าอยู่พี่น้องเข้าตรงๆเลยล่ะแต่ว่าชุดบนไม่เข้าใจเพิ่นน่ะขอปูไว้ว่าอยากให้เข้าทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเข้าชุดเต็มชุดตรงๆพี่น้อง FC ไปเอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางแม่บัวครับพี่น้อง FC ไปพี่น้อง FC ของแม่บัวครับพี่น้องงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ก็ย่อมือเข้ามาแล้วเด้พี่น้อง FC มื้อนี้ก็วันที่ 6ละก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันอีก 10 มื้อก็ตามรูปแบบแนวทาง 26 27 28 29 เน้นที่ 29เด้อพี่น้องเด้อรูปแบบแนวทางของคุณแม่บัวงวดเมื่อกี้ได้พักแล้ว เดี๋ยวเราว่าการถามมันได้พักแล้วมันจะกลับมาเดินก็แล้วเราว่า ปู่ให้ปริศนามาว่าสิพี่น้อง สองกล่อง เราว่าสินะ ปริศนาก็คือสองกล่องเราว่าสมมติสองเก่าแม่บัวตีออกมาก็เลยเน้น29ให้ ฝากตอนพี่น้อง FC โชคดีไม่ใช่ อย่าลืมชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ 26 27 28 29โชคดีไม่ใช่ครับ สวัสดีครับ